โอ้โหพริกนะคะ ต้นเดิมเริ่มโทรมแล้วค่ะ ไม่มีดอกมีผลมีแต่กิ่งแต่ก้านค่ะ มาดูผลหลังจากทำค่ะ ประมาณ สี่สิบ วันนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะ มีดอกมีผลเต็มต้นเลยค่ะ ใบก็เขียวงามค่ะ เอาเทลงไปเลย เขาจะแตกเร็วมากเลยนะคะมาอีกนะคะ ใบใหม่แบบนี้เลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ที่ปลูกพริกนะคะ ในกระถางนะคะ แล้วโทรมเนาะเหลือแต่กิ่งแต่ก้านทำอย่างไรนะคะ ให้เขาแตกยอดใบออกมา มีดอกมีผลให้กับเรานะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องปลูกใหม่ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ และก่อนจะไปรับชมนะคะแม่จิ๋มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวทำอย่างไรไปทำพร้อมกันเลยจ้า มาดูว่าแม่จิ๋มใช้อะไรฟื้นฟูต้นพริกนะคะ ให้แบบว่ามีดอกมีผลแตกยอดแตกใบดีนะคะ ก็จะมีปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ เขาจะมีธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองนะคะทำให้แตกยอดแตกใบเร็วนะ พืชใบเขียวงามโตเร็วนะคะ มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุเหล็กสังกะสีโบรอนนะคะแล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะหมักก็ได้หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกเก่านานๆเป็นปียิ่งดีนะคะ ต่อไปค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงนะคะ ช่วยปรับปรุงดินค่ะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะ ดินเขาก็จะดีนั่นเอง พืชก็จะโตเร็วเขียวงามมีดอกมีผลให้กับเราเร็วๆค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการฟื้นฟูเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ พริกถึงจะแตกยอดไปเร็วค่ะ แม่จิ๋มให้ดูผลก่อนเลยนะคะ คือกระถางนี้แม่จิ๋มปลูกสองต้นในกระถางเดียวกันค่ะ คือต้นนี้ยังไม่ทำนะคะ ยังโทรมมากนะคะ ไม่มีใบซักใบเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าผลเนี่ยพริกเนี่ยยังมีติดเต็มอยู่เลยนะคะ เขาก็จะติดอยู่เงี้ยไม่ร่วงนะ เพราะว่าขั้วเขาเหนียวมากๆเลยนะคะนะ แต่ต้นนี้แม่จิ๋มทำแล้วนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ สิบสี่วันนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามีใบใหม่เริ่มที่จะแตกออกมาแล้วค่ะ ใบสวยด้วยนะคะ เนี่ยเริ่มที่จะแตกออกมาแล้วนะคะ ไม่ยากค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งโยนทิ้งนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งถอนทิ้งนะคะ เขายังทำได้ต้นเก่านี่แหละทำให้มีดอกมีผลได้เหมือนเดิมค่ะ โดยที่เราไม่ต้องปลูกใหม่เลย ขั้นตอนแรกนะ คุณผู้ชมก็มาตัด แต่งกิ่งใหม่นะคะ ผลที่ติดอยู่เนี่ย ผลแห้งผลสุกเนี่ย ก็คือเด็ดออกให้หมดเลยค่ะ หรือจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งได้เลยนะคะ ใบใหม่เขาจะออกมาตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ ตัดปลายนะคะ จะเอาสั้นๆแบบต้นนี้ก็ได้นะคะ ไหนแห้งนะคะ กิ่งไหนที่แบบว่าหมดสภาพแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตัดออกเลยนะคะ ตรงปลายๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ อ่า เราตัดแต่งกิ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วพรวนดินค่ะ ได้แล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลยค่ะ หนึ่งถึงสองกำมือเลยนะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยคอกนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยหมักหรือไม่ก็มูลไส้เดือนก็ได้นะคะ หรือปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ที่คุณผู้ชมหาได้สะดวกนะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกยอดใบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้บำรุงเลยค่ะ เตรียมน้ำค่ะ สิบ ลิตรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ หนึ่งถึงสองช้อนนะคะ นี่แม่จิ๋มจะกะเอาเทลงไปเลย เขย่า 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 แล้วเราก็ลดลงไปเลยค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ปุ๋ยคอกใช้ทุกๆสิบห้าวันค่ะ เขาจะแตกเร็วมากเลยนะคะ มาสองอาทิตย์ คุณผู้ชมก็จะได้พริกนะคะ ใบใหม่แบบนี้เลย คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ปลูกพริกไม่สวยไม่งามนะคะ ไม่มีดอกมีผลนะ แล้วต้นเก่านะคะโทรมๆแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะปลูกในกระถางค่ะ คุณผู้ชม มาทำวิธีนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าแม่จิ๋มทำแล้วจ้า เราก็จะได้มีพริกนะคะ กลับมาเหมือนเดิมเลยโดยที่เราไม่ต้องโยนทิ้งค่ะ ไม่รู้จะโยนทิ้งทำไมนะคะ ไม่ต้องปลูกใหม่ด้วยนะคะ ก่อนอื่นคุณผู้ชมก็มาเด็ดพริกหรือว่าตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คืออันไหนที่แบบว่าเนี่ยแห้งๆแบบนี้นะคะ ตัดตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ คือต้นนี้เขายังมีใบอยู่บ้างเนาะ แล้วก็แม่จิ๋มทำไปเนาะ ใบใหม่เขาเริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ กิ่งไหนที่ โทรมแล้วนะคะ หรือว่า แห้งเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมตัดออกเลยนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าให้ทำแบบนี้นะคะ แตกเร็วมากเลยค่ะ แต่งกิ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็มาพรวนดินมาเช็คดูดินค่ะ ว่าดินสภาพเป็นยังไงนะคะ การปลูกพืชในกระถางเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนดินทุกๆหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีนะคะ แต่ถ้าดินดีอยู่แล้วเราแค่เพิ่มธาตุสารอาหารให้เขาเท่านั้นเองนะคะ พริกนะคะเขาจะถูกกับอันนี้มากเลยนะคะ ปุ๋ยคอกมูลวัวค่ะ คุณผู้ชมนี่ประมาณหนึ่งสองกำมือนะคะโรยแบบ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ดินกลบนะคะ พรวนพรวนดินนี่แหละจะทำให้ดินนะคะร่วนซุยมาก ปุ๋ยคอกนะคะจะไปช่วยย่อยสลายนะคะ ดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็เพิ่มธาตุสารอาหารให้กับพืชของเราด้วยนะคะ โดยเฉพาะเราปลูกในกระถางนี้แหละนะคะ ไม่นานค่ะคุณผู้ชม พริกก็จะกลับมานะคะ แตกยอดใบ แล้วก็มีดอกเต็มต้นแบบนี้เลยค่ะ มีผลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดกเลยค่ะ ทุกกิ่งเลยนะคะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีจ้า เสร็จแล้วก็รดน้ำตามด้วยนะคะ เพื่อใช้น้ำนี่นะคะ เป็นตัวละลายนะคะ ปุ๋ยคอกนะ ซึมลงสู่ราก ต้นพริกของเราก็จะดูดสารอาหารที่เราให้ไปเนี่ย มาใช้บำรุงใบนั่นเองนะคะ เขาจะได้แตกยอดใบเยอะๆนั่นเองค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีนะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ไล่แมลงด้วยค่ะ แมลงวันทองพริกนะคะ ที่มาวางไข่นะคะ ถ้าทำให้ผลเน่านั่นเองค่ะ ทำบ่อยๆนะคะ พริกของเราก็จะมีดอกมีผลดกๆ ให้เก็บกินแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ หลังจากที่เราผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมจะใส่บัวรดน้ำนะคะ หรือว่า จะราดรดลงดินได้เลยนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ คุณผู้ชมจะทำให้ต้นพริกของเราฟื้นตัวเร็ว ต้นแข็งแรงมีดอกมีผลอีกต่างหากจ้า ว้าว หลังจากที่ทำไปค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ดอกผลออกมาอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะงามมากๆเลยนี่ปลูกในกระถางเหมือนกันนะคะนี่ค่ะพริกของเรานะคะ ก็จะมีดอกมีผลดกๆให้กับเราอีกครั้งโดยที่เราไม่ต้องปลูกใหม่ค่ะ ดอกเยอะมากเนี่ย นี่เป็นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เคล็ดลับสำหรับปลูกไม้ดอกไม้ผลนะคะ คุณผู้ชมต้องเลี้ยงหรือว่าปลูกนะคะ ไว้ที่มีแดดส่องถึงแบบนี้นะคะ แดดทั้งวันยิ่งดีนะคะเนี่ยพริกนะคะเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีแล้วก็ต้นเขาก็จะแข็งแรงค่ะ ต้นแข็งแรงเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคนะคะ ใบก็จะไม่หยิกไม่งอ ผลก็จะไม่เน่า ก็จะมีดอกมีผลให้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะสำรวจดูนะคะว่ารากเขายังอยู่ดีไหม ถ้าดีแล้วนะคะ เราก็มาฟื้นฟูตามที่แม่จิ๋มแนะนำเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปลูกพริกใหม่เลยนะคะ ก็จะมีดอกมีผลให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเหมือนเดิมเลยค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันวันนี้แม่จิ๋มขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ หากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามหรือว่าแนะนำอะไรดีๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ